อำเภอซับใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดชัยภูมิ มีอาณาเขตโดยรอบติดกับอำเภอต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอเทพสถิต และอำเภอหนองบัวระเว ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอจตุรัส ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบำเหน็จณรงค์ และทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเทพสถิต เดิมท้องที่อำเภอซับใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอจตุรัส ภายหลังทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอซับใหญ่ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยลงไว้ณวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 โดยให้มีผลตั้งแต่ณวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 และต่อมาณวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอซับใหญ่ โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2550 หรือภายในปีเดียวกันนั่นเอง สภาพทั่วไปของอำเภอซับใหญ่ มีสภาพพื้นที่เป็นที่ราบเนิน ราษฎรส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ ภายในอำเภอซับใหญ่ประกอบด้วยประชากรจำนวน 13,343 คน และจำนวนหลังคาเรือน 3,379 หลังคาเรือน อำเภอซับใหญ่แบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น 3 ตำบล 37 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. ตำบลซับใหญ่ มี 14 หมู่บ้าน 2. ตำบลท่ากูบ มี 12 หมู่บ้าน และ 3. ตำบลตะโกทอง มี 11 หมู่บ้าน ภายในพื้นที่อำเภอซับใหญ่ มีสถานที่ราชการและสถานที่สำคัญต่างๆ มากมาย อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบล 3 แห่ง สถานีอนามัย 3 แห่ง โรงเรียน 16 แห่ง และมีวัดถึง 21 แห่ง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านแวะเวียนไปชมสถานที่สำคัญภายในอำเภอซับใหญ่ โดยเราจะเริ่มเดินทางจากตัวอำเภอเมือง โดยขับรถออกมาตามถนนสายซับใหญ่เทพสถิต และถนนสายซับใหญ่บำเหน็จนรงค์ เมื่อเราเข้าสู่เขตตัวอำเภอซับใหญ่ จะมีทางแยกเลี้ยวขวา ซึ่งจะนำเราไปสู่สถานที่สำคัญในอำเภอซับใหญ่แห่งแรกของการเดินทางในวันนี้ ซึ่งได้แก่สถานีตำรวจ สถานที่แห่งนี้มีหน้าที่ตรวจตารักษาความสงบสุข จับกุม ปราบปรามผู้กระทำผิดกฎหมาย และทำหน้าที่รับเรื่องร้องทุกข์ต่างๆ จากประชาชนทั่วๆไป จากนั้นเราจะขับรถไปต่อ แล้วเลี้ยวซ้าย ขับไปตามทาง ซึ่งจะนำเราไปสู่ที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ ภายในที่ว่าการอำเภอซับใหญ่ประกอบไปด้วยที่ทำการของนายอำเภอ และส่วนราชการต่างๆ ในระดับอำเภอ ทำหน้าที่ให้บริการประชาชนในเรื่องสำคัญๆ อาทิเช่น การแจ้งการเกิด การตาย ทำบัตรประชาชน ทำใบสด9จากนั้นเราจะขับรถไปต่อแล้วเลี้ยวขวา เราก็จะเจอกับสามแยก ให้เราเลี้ยวขวาอีกครั้ง เราก็จะพบกับโรงเรียนซับใหญ่วิทยาคม ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับฝึกสอนนักเรียนภายใต้การดูแลของครูหรืออาจารย์ หลายประเทศมีระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการ ส่วนใหญ่จะเป็นการศึกษาภาคบังคับ ในระบบการเรียนนี้นักเรียนจะผ่านการเรียนตามลำดับ ชื่อของโรงเรียนเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปตามภาษาและประเทศนั้นๆ จากนั้นขับรถไปตามทาง เราจะเจอกับทางแยกเลี้ยวขวา ซึ่งเป็นทางลุกลัง ให้เราขับรถไปตามทาง เราจะเจอกับศาลเจ้าพ่อขุนพล ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำบ้านซับใหญ่ จากนั้นขับออกไปต่ออีกสักพัก แล้วเลี้ยวขวาผ่านไร่มันสำปะหลัง ซึ่งจะนำทางเราไปสู่วัดซับใหญ่สังวราราม จากนั้นเราจะขับรถออกมาสู่เส้นทางเดิมแล้วเลี้ยวขวา เราก็จะพบกับห้องสมุดประชาชนขนาดย่อม ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสารนิเทศ ให้บริการทรัพยากรสารนิเทศในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น หนังสือ วารสาร หนังสือพิมพ์ โดยจัดระบบเป็นหมวดหมู่และระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้ผู้ใช้ห้องสมุดมีความสะดวกสบาย สืบค้นได้ง่าย ตรงกับความต้องการ แล้วถัดออกไปอีกเล็กน้อย ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน คือสถานีอนามัย เป็นสถานบริการทางสาธารณสุข เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุข สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ซึ่งให้บริการด้านการรักษาพยาบาล งานควบคุมป้องกันโรค งานส่งเสริมสุขภาพ ที่เกี่ยวข้องกับประชาชนในเขตอำเภอซับใหญ่ จากนั้นขับรถต่อไปอีกก็จะพบกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้โอกาสสำหรับประชาชน เพื่อให้ได้สามารถได้รับการศึกษาได้ตลอดชีวิต แม้จะพ้นจากระบบโรงเรียนมาแล้ว ทั้งนี้ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับความสนใจใฝ่รู้ของแต่ละบุคคลที่จะทำการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ขับรถต่อไปอีกสักระยะหนึ่งก็จะพบกับทางแยกเลี้ยวขวา ซึ่งเป็นทางเข้านำไปสู่วัดบ้านซับใหญ่ ขับรถกลับออกมาสู่เส้นทางเดิม แล้วเลี้ยวขวา ขับมุ่งตรงไป เราจะพบกับอบต.หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งมีหน้าที่ต่างๆมากมาย แต่หน้าที่หลักๆ คือการพัฒนาตำบล ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมทั้งหมด ขับรถออกจากอบต.ไปตามเส้นทาง จะมีทางแยกเล็กๆเลี้ยวขวา เมื่อขับเข้าไปจะพบกับถนนลูกรัง ซึ่งไปทางข้างหน้าเราจะพบกับวัดป่าอนุรักษ์วราราม เป็นวัดซึ่งอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่ล้อมรอบไปด้วยป่า อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติและสัตว์ป่า เมื่อเราออกจากวัดป่าอนุรักษ์วราราม เราขับมุ่งตรงไปตามทาง เพื่อมุ่งไปสู่สถานที่สำคัญแห่งสุดท้าย ที่เราจะแวะเวียนไปในวันนี้ นั่นก็คือ สวนพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้ สวนพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมะ ควบคู่ไปกับธรรมชาติ โดยมีพระมหาสยาม โสพลศรีโล คอยดูแลรักษาผืนป่าแห่งนี้ และยังคอยให้ความรู้แก่นักเรียนและประชาชนทั่วไปในเรื่องของธรรมะและความสำคัญของป่าไม้
แนวคิดที่พระอาจารย์มาอนุรักษ์สวนพุทธอุทยานแห่งนี้
เฉลิมพระเกียรติ
มีแนวคิดอย่างไรคะ
มีความคิดก็คือว่าหลังจากที่ ได้ ไปศึกษา พระธรรมวินัย ตั้งแต่แรกเริ่มบวชเข้ามาก็ ประมาณ 12 ปี ที่ไปศึกษาอยู่ที่กรุงเทพ คือศึกษาฝ่ายธรรมอย่างเดียว พอ ถึงจุด ที่ตัวเองตั้งใจหรือว่าจุดมุ่งหมายที่ตั้งเอาไว้ ก็ มีความคิดลึกๆอยู่ส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากจะ ออกมาหาสถานที่สักแห่งหนึ่ง เพื่อจะ เป็นที่ ประพฤติปฏิบัติคือสร้างแก่นสารให้เกิดขึ้นภายในกับตัวเรา หลังจากที่ได้ ศึกษา จนถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองก็เลยออกมา ก็ได้ ถามพรรคพวกมาว่ามีสถานที่แห่งไหนบ้างพอที่จะปลีกวิเวกได้ เพื่อนก็พามาดูว่ามีสถานที่ตรงหนึ่งเป็นสถานที่
ปลีกวิเวก
มีความอุดมสมบูรณ์อยู่
ปลีกวิเวก
ก็มาเจอมาเห็นก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวจะลองมาดูจะลองมาสู้ดู แล้วก็ลงไปกรุงเทพ สักพักหนึ่งก็กลับมาที่นี่อยู่ใน วันที่มาอยู่ครั้งแรกก็คือวันที่1 มิถุนายน พ.ศ. 2545 ก็ได้มาปักหลักอยู่ที่นี่ก็นอนตรงนี้นอนอยู่บนตรงที่เรานั่งอยู่ครั้งแรก ก็ได้มา <coughs> นี่คือความเป็นมาและจุดมุ่งหมายของ การที่มาอยู่ที่นี่ก็เพื่อต้องการที่จะ หนึ่งละให้เป็น หลักพระพุทธศาสนาก็คือจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพุทธศาสนาที่เป็นแก่นจริงๆออกมา อบรมสั่งสอนหรือว่า ให้สาธุชนชาวพุทธเราให้เกิดความรู้ความเข้าใจกับ หลักพุทธศาสนา สองก็จะเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ ธรรมะธรรมชาติสามก็จะเป็น สถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรม อบรมจิตใจของเยาวชน เรา สี่เป็นการอนุรักษ์ รักษาพื้นป่าไปในตัว